วิเคราะห์ฟุตบอลกับเฮเหลียงพารวยวันนี้อัวจะพาเลี้ยวไปดูศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกัน คู่แรกไปที่กลุ่ม C หรือว่า Group of Death อินเตอร์มิลานอีจะเปิดซานซิโร่ต้อนรับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยทั้งสองทีมแบบอีเข้าสู่รอบนี้แบบอัตโนมัตินะ อินเตอร์อีได้รองแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อน ส่วนบาเยิร์นมิวนิกอีได้แชมป์ลีกเลย แต่ถ้าพูดถึงผลงานในลีกฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าเสือใต้อีดูดีกว่าพอสมควร เล่นไป ห้า นัดชนะ สาม เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใคร ส่วนอินเตอร์มิลานฤดูกาลนี้อีมาแปลกๆ ห้า นัดแรกอีแพ้ไปซะสองละชนะ สาม แถมสถิติเกมเหย้าในรายการนี้ของอินเตอร์มิลานก็ไม่ค่อยสวยนะ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไปซะสี่ แล้วพวกลืมมาดูสถิติของบาเยิร์นมิวนิกสิสามฤดูกาลหลังสุดในรอบแบ่งกลุ่มอีเล่นไป สิบแปด นัดใช่ไหมไม่แพ้ใครไม่ว่านะ อีชนะไป สิบเจ็ด เสมอ หนึ่ง ฟอร์ม หก ขนาดนี้อินเตอร์อีจะไหวหรือเปล่า นอกจากนี้สถิติการเจอกับสโมสรจากอิตาลีนะบาเยิร์นมิวนิกอีก็ดูดีนะ สิบ นัดหลังสุดอีไม่แพ้เลย ชนะแปดเสมอสอง เรียกได้ว่าเจอใครจากอิตาลีอีตบได้เกลี้ยงเลย แถมเกมลีกล่าสุดเนี่ยอีก็มีพักตัวผู้เล่นหลายตัวเหมือนกันนะ ประมาณว่าอีคงเก็บตัวไว้เจอกับอินเตอร์เต็มที่อ่ะแมตช์เนี้ย เอาเป็นว่าถ้าพวกลือเห็นฟอร์มอินเตอร์มิลานเล่นเทียบกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วอ่ะอัวมั่นใจเลยว่าลือต้องคิดแบบอัวแน่นอนบาเยิร์นมิวนิกอีจะบุกมาเอาชนะอินเตอร์มิลานและเก็บสามแต้มแรกได้อย่างแน่นอนเฮียเหลียง confirm คู่ที่สองไปกันที่กลุ่ม A กันบ้าง นาโปลีอีจะเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูล โดยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนาโปลีอีไม่ได้มาเล่น ยู ซี แอล นะ อีไปเล่นยูโรปาลีกเพราะอันดับอีไม่ได้ แต่ปีเนี้ยอีมาได้แล้ว เพราะว่าฤดูกาลก่อนนะอีจบเป็นอันดับที่สามของลีกส่วนลิเวอร์พูลอ่ะอีก็มาแบบอัตโนมัติเหมือนกันในฐานะรองแชมป์พรีเมียร์ลีก และผลงานในรายการนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วอีก็เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศด้วย แต่ไปแพ้มาดริดซะศูนย์ประตูต่อหนึ่งเลยได้แค่รองแชมป์ทว่าผลงานในลีกของหงแดงฤดูกาลนี้ไม่สู้ดีเท่าไหร่ หก นัดแรกอีชนะได้แค่สองเอง เสมอสามแพ้หนึ่ง แล้วดันไปแพ้แมนยูด้วยนี่สิ มันน่าเจ็บใจจริงๆขณะที่นาโปลีฟอร์มอีใช้ไล่นะ ในลีกอีเล่นไปห้านัดชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใคร แล้วโออยากจะบอกว่าคู่นี้เนี่ยนะ เป็นคู่ที่ฟ้าลิขิตให้มาเจอกันบ่อยมากๆเลยนะ ยู ซี แอล ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ย อีอยู่ร่วมสายเดียวกันเนี่ยสามครั้งเลย ซึ่งถ้านับแค่เฉพาะผลงานในบ้านของนาโปลีก็ต้องบอกว่านาโปลีอีดูดีกว่าหงแดงชัดเจนมากๆ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นาโปลีชนะ สองศูนย์ ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นาโปลีอีก็ชนะ หนึ่งศูนย์ สองครั้งหลังสุดอะในบ้านนาโปลีอีชนะหมดเลย ไม่เสียประตูสักลูกด้วย แล้วอีไม่ได้เก่งแค่เฉพาะกับลิเวอร์พูลนะ อีเจอทีมจากอังกฤษในบ้านตัวเองเมื่อไหร่ หกนัดหลังสุดอีชนะไปซะห้า แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองอัวรู้อัวเข้าใจนะว่าลิเวอร์พูลอ่ะอีเป็นทีมใหญ่ แล้วก็ ยู ซี แอล หก ครั้งหลังสุดอ่ะอีเข้ารอบตลอดนะ อีไม่เคยตกรอบนี้เลย แต่วันเนี้ยอีมาเจอนาโปลีอัวมองว่ามันเหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วย ยิ่งฟอร์มลิเวอร์พูลช่วงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเข้าล็อกเท่าไหร่อัวมองว่าน่าจะยากนะ ที่จะบุกมาเก็บสามคะแนนได้ เอาเป็นว่าคู่นี้อัวอ่างว่าเสมอละกัน วันนี้นะเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาไปที่กลุ่ม ดี กันบ้าง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ อีจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์ทั้งสองทีมเนี่ยไม่ได้มาเล่น ยู ซี แอล รอบสุดท้ายนานแล้วนะ โดยฝั่งของสเปอร์อีเข้ารอบมาในฐานะอันดับสี่ของพรีเมียร์ลีก ส่วนมาร์เซย์อีได้รองแชมป์ลีกเอิง ขณะที่ผลงานในลีกฤดูกาลนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่ สเปอร์อีเล่นไปหกนัด ชนะสี่เสมอสองยังไม่แพ้ใคร ส่วนมาร์เซย์อีเล่นไปหกนัดเหมือนกัน ชนะห้าเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใคร แถมเก็บได้สาม clean sheet อีกด้วย ปีก่อนสเปอร์อีไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ เหมือนอีไม่ค่อยเอาอ่ะ อีตกรอบแรกแม่งเลย จะได้มาเล่นพรีเมียร์ลีกแบบสบายใจ ส่วนมาร์เซย์อีไปเล่นยูโรปาลีก อีตกรอบ แล้วก็ต้องลงไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก อีก็ไปแพ้เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมในรอบรองชนะเลิศ แต่ปีนี้ทั้งสองทีมกลับมาเล่นรายการใหญ่แล้วนะว่าว่ามังแน่ๆ เพราะว่าอีไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย โอ้เลยไปดูสถิติในฟุตบอลยุโรปย้อนหลัง ก็ต้องบอกว่าสเปอร์อีใช้ไล่นะ โดยเฉพาะเกมเหย้าเนี่ย อีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ขณะที่โอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ย ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อีเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีนะ สิบสอง นัดหลังสุดในรอบแบ่งกลุ่ม อีเสมอสี่แพ้แปด ไม่ชนะใครเลยโอมองว่าวันเนี้ยมาร์เซย์ไม่น่ารอดแหละ อีน่าจะบุกมาแพ้สเปอร์แน่ๆ แต่อยู่ที่ว่าอีจะแพ้กี่ลูกเท่านั้นเอง แล้วอาอันโตนิโอคองเต้โค้ชของสเปอร์อีค่อนข้างจะจริงจังกับรายการนี้มากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นอัวมั่นใจว่าสเปอร์จะสามารถเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ได้แบบสบายๆติงแน่นอน แล้วถ้าหากใครชอบใจคอนเทนต์นี้ของอัวก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ยังมีฟุตบอลให้เชียร์อีกเยอะเลย